สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังบ่อเพชรบ่อเพชร Elephant นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวพังน้องบ่อเพชรนะคะ แล้วก็คุณแม่ศรีนวลนะคะ วันนี้น้องควานจะมาถ่ายนะคะ อัปเดตแม่ๆนะคะ ส่วนที่เป็นโรงช้างนะคะ ที่เป็นบ้านของน้องบ่อเพชรกับคุณแม่ศรีนวลนะคะ แม่จ๋า ตอนนี้โรงช้างของน้องช้างนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้แม่ๆได้รับชมนะคะ นี่นะคะแม่ขา นี่ก็เป็นโรงช้างของน้องบ่อเพชรกับคุณแม่ศรีนวลนะคะ ช่างก็ยกเสานะคะ พวกเราสร้างโรงช้างให้กับน้องบ่อเพชรแล้วก็คุณแม่ศรีนวลนะคะ ก็เป็นเสาเหล็กนะคะ6ต้นนะคะ แม่จ๋าแล้วก็ส่วนของข้างบนนะคะ ก็เป็นเหล็กนะคะ ช่างสร้างด้วยเหล็กหมดเลยนะคะ อันนี้โรงช้างนะคะ บ้านของบ่อเพชรกับแม่ศรีนวลนะคะ ก็นะคะแม่ขาเสร็จไป 80% ได้แล้วนะคะ 80% นะคะ ช่างบอกว่า 80% แล้วนะคะ เสานะคะก็ตกไปต้นละ 2,600 นะคะ แล้วก็เหล็กข้างบนนะคะแม่จ๋า โรงช้างนะคะ ส่วนที่เราซื้ออุปกรณ์มานะคะ ตกไป 150,000 แล้วนะคะ 150,000 กว่าๆนะคะ แม่ขานะคะ เพราะว่าสร้างด้วยเหล็กนะคะ เหล็กก็ค่อนข้างจะราคาแพงนะคะ ก็ได้มาจากการไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์นะคะ ที่แม่ๆเข้ามาเมตตานะคะ ที่แม่ๆเข้ามาช่วยอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆนะคะ ที่เข้ามาเมตตาน้องช้างนะคะ ขอบพระคุณทุกตะกร้าทุกคะแนนนะคะ ที่แม่ๆเข้ามาป้อนผลไม้น้องบ่อเพชรกับคุณแม่ศรีนวลนะคะ ถ้าไม่มีแม่ๆนะคะ ถ้าไม่มีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เข้ามาช่วยอุดหนุนผลไม้นะคะ น้องช้างก็คงไม่มีบ้านนะคะ น้องช้างได้กินผลไม้อิ่มๆนะคะ ในทุกๆวันนะคะ จากแม่ๆพี่ๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ คะแนนที่แม่ๆนะคะ เข้ามาช่วยป้อนนะคะ ก็ถูกเปลี่ยนเป็นเสานะคะ เป็นเสาเป็นเหล็กนะคะ เป็นโรงช้างให้กับน้องช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้มาจากการไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์นะคะ แม่ขาเป็นช่องเล็กๆนะคะ ช่องของเราก็ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่นะคะ ก็ได้คะแนนจากการที่ไลฟ์สดผลไม้นะคะ ที่แม่ๆเข้ามาช่วยสมทบทุนนะคะ สะสมเล็กสะสมน้อยนะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่ๆนะคะ เป็นบ้านที่สร้างด้วยเหล็กนะคะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ให้กับน้องบ่อเพชรแล้วก็คุณแม่ศรีนวลนะคะ ก็ถือว่ากว้างนะคะ ไม่แคบเกินไปนะคะ ไม่แคบแล้วก็ไม่กว้างจนหรูหราอลังการนะคะ ถือว่ากำลังดีนะคะ เพราะว่ามีกันอยู่สองเชือกนะคะ แม่จ๋าแล้วก็เผื่อตัวเล็กด้วยนะคะ เผื่อตัวเล็กคลอดออกมานะคะ คุณแม่บอกว่าเผื่อตัวเล็กด้วยนะคะ ก็ยังขาดส่วนของที่เป็นค่าสันไทยนะคะ ที่เป็นส่วนของหลังคานะคะ แม่แม่จ๋า เรายังขาดค่าสันไทยอยู่นะคะ ค่าสันไทยประมาณ 50,000นะคะ แม่แม่จ๋าประมาณ 50,000นะคะ เพราะว่าช่างบอกว่าสันไทยก็ 40,000 กว่าๆนะคะ ถ้ารวมกับ สกรูนะคะ รวมกับส่วนที่เป็นอุปกรณ์นะคะ ข้างบนนะคะ ก็จะตกไป 50,000 โดยเบ็ดเสร็จนะคะ ก็ฝากแม่ๆเข้ามาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ด้วยนะคะ ช่างบอกว่าถ้าเราได้สันไทยมาเร็วนะคะ ช่างบอกว่าทำไม่ถึง 10 วันนะคะ ก็จะเสร็จนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้ค่าสันไทยก็อาจจะนานนะคะ อาจจะนานอยู่นะคะ อันนี้ช่างก็เดินเรื่องนะคะทำงานจน จะเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ไปซื้อสันไทยนะคะแม่คะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีค่าสันไทยนะคะ ยังไม่มีค่าสันไทยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เหล็กกลมนะคะ ที่ป้องกันไม่ให้น้องช้างเล่นนะคะ เล่นโรงช้างนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะแม่แม่จ๋านะคะ บ้านน้องช้างสวยมากเลยนะคะ ก็ได้มาจากการไลฟ์สดนะคะโรงช้างนี้ไม่ได้มาจากการที่คุณพ่อสร้างให้นะคะ เป็นคะแนนจากแม่แม่พี่ๆนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ที่เข้ามาเมตตาป้อนน้องช้างนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณจากใจเลยนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ น้องบ่อเพชรกับคุณแม่ศรีนวลนะคะ บ้านของน้องช้างก็จะเป็นจริงแล้วนะคะ ตอนนี้ 80% ได้แล้วนะคะแม่จ๋า 80% แล้วนะคะ บ้านของน้องบ่อเพชรกับเจ้าตัวเล็กที่อยู่ในท้องนะคะ แล้วก็คุณแม่ศรีนวลนะคะ 3 เชือกนะคะ ตัวเล็กดิ้นใหญ่เลย โอ้โห ดูลูกในท้องดิ้นใหญ่เลย โอ้โห ดูท่ายืนนะคะ ท่ายืนกินหญ้า <laughs> ท่ายืนกินหญ้าประจำนะคะ ลูกในท้องก็ดิ้นนะคะ ดูดุกดิกดุกดิก โอ้โห เต้นเก่งเหมือนแม่เลยนะคะ เต้นเก่งเหมือนน้องบ่อเพชรเลยนะคะ แม่แม่ค่ะ สบายใจเลยนะคะ กินหญ้าเนเปียนะคะ ดูท่ายืนนะคะ <laughs> ท่ายืนประจำน้องบ่อเพชรนะคะแม่แม่ค่ะ โอ้โห โอ้ยมีความสุขนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ ได้เล่นทรายด้วยนะคะ ค่ะแม่ๆคะฝากพี่ๆแม่ๆนะคะ เข้ามาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะคะ ให้กับช่องเล็กด้วยนะคะ ฝากแม่ๆเข้ามาเมตตาน้องช้างด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องควานจะไลฟ์บ่อยๆนะคะ จะไลฟ์ผลไม้ออนไลน์ทาง YouTube นะคะ ปกติไลฟ์แต่เพจนะคะ ก็จะมาไลฟ์ทาง YouTube ด้วยนะคะ จะได้มีค่าสันไทยเร็วๆนะคะ น้องช้างจะได้มีบ้านเร็วๆนะคะ ก็จะพยายามสู้ๆให้เต็มที่นะคะแม่ๆคะให้ทันก่อนที่บ่อเพชรจะคลอดลูกนะคะ ก่อนที่ตัวเล็กจะคลอดออกมานะคะ โอ้โหท่ายืนกินหญ้านะคะ อย่างเฟี้ยวเลยนะคะจ้าบมากนะคะ นี่สายโยกกำลังตั้งใจกินนะคะ ยังไม่โยกนะคะ <laughs> ยังไม่โยกโอ้โยกแต่คุณแม่ของเราโอ้โห ค่ะก็ประมาณนี้นะคะแม่ๆค่ะ นี่นะคะ เราก็ขาดส่วนของค่าสันไทยนะคะ 50,000 คะแนนนะคะ ฝากแม่ๆเอ็นดูนะคะ ฝากติดตามน้องช้างยาวๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องบ่อเพชรด้วยนะคะ ใกล้จะได้บ้านแล้วนะคะ ยังขาดส่วนที่เป็นค่าสันไทยนะคะ ส่วนค่าช่างนะคะก็ 27,000นะคะ ค่าช่าง 27,000นะคะ แต่ว่าเห็นคุณแม่บอกว่าค่าช่างก็ อาจจะ หานะคะ เราก็เอาส่วนแต่ค่าสันไทยได้นะคะ ค่าสันไทยได้ก็คือจบนะคะ 27,000ก็ค่าช่างก็ค่อยไลฟ์อีกรอบนึงก็ได้นะคะแม่จ๋าหมายถึงว่าไลฟ์ผลไม้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ให้ช่างนะคะทยอยให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จากแม่ๆพี่ๆนะคะ โอ้โห ฉลองบลุกโอ้ยเล่นดินใหญ่เลยนะคะ โอ้ดูนะคะ ฝุ่นตลบอบอวนเลยบ่อเพชรนะคะ ค่ะฝากแม่ๆติดตามเอ็นดูน้องบ่อเพชรด้วยนะคะ ฝากแม่ๆเข้ามาอุดหนุนผลไม้ น้องบ่อเพชรกับคุณแม่สีนวลกันเยอะๆนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังทรัพย์กำลังใจจากแม่ๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ความฝันของน้องช้างก็ใกล้จะเป็นจริงแล้วนะคะ ก็น้องควานขอลาไปก่อนนะคะแม่ๆค่ะ แล้วน้องควานจะอัปเดตบ่อยๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ